ข้างหลังมาระวังข้างหลังข้างหลังมา เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บอยู่ดัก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 เอาดักเอาดักอย่าอย่า
안녕하세요อาลียิน 안녕 안녕 안 녕
เดินไป เดินไปเดินไป
อ่ะถูกคอ <laughs> มีคนเม้นต์อ่ะมีคนเม้นต์มาบอกว่าทุกคน
จับลมปะ
<laughs> อ่ะยังไง ไม่หาหลับหานอน เราพิมพ์ก่อน
ทำได้นะ
อ่ะ แฮชแท็กที่ปักหมุดยังไง
คอนเทนต์เราต้องทำคอนเทนต์ก่อน
สงสัยกันเก่งแน่ๆ <laughs> พี่อ่าน spoil please ทุกคนคงสงสัยกันแฮชแท็กนี้
แต่ถ้าแบบเราทำตัวลาบๆอย่างเงี้ยมันก็แบบ
<laughs> spoil ไม่เดี๋ยวแบบ ยังไม่เห็นติด top 5เลยอ่ะแฮชแท็กเนี้ย หรือจะต้องให้พ่อสั่งเหรอ พ่อ แต่ให้พ่อสั่งปะ <laughs> นอนไม่ได้ถ้าพี่อ่านไม่ไลฟ์ ฉันรอติด top 5อยู่เนี่ย แต่พรุ่งนี้คือได้เห็นแน่นอน จริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ก็ต้องรอติดตามดีกว่า ไม่ spoil ละ <laughs> เอาแล้ว พี่ออเขาถามว่า rookiethailand คืออะไร ตอนนี้ที่แฮชแท็กกำลังขึ้น บอกหน่อยฮะ
บอกเลยเหรอ
ไม่ spoil ไม่ได้
ตายแล้วตาย
ถ้าใบอะสมมติใบ
กรุบ
เขย่า
อ่ะ
เขย่า
พี่บอ spoil แล้ว พี่บอ spoil เขาว่ากลุ่ม
เฮ้ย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 
เขาบอกว่ารอพ่อสั่งแล้ว rookiethailand จะขึ้นอันดับ1
อันดับหนึ่งได้หรือยัง มีความสามารถพอหรือเปล่า
เออ ตอนนี้พ่อมาร์กหน้าอยู่
อย่าให้พูดเยอะ
เห็นอะไรป่ะที่อยู่ทางขวาป่ะ
เพราะพูดไม่ได้ไง
พ่อพูด
อย่าให้พูดเยอะเพราะขยับปากได้แค่นี้แหละ
<laughs> เหี้ยมันมืดเลย ไม่เพิ่งรู้แล้วตรงนั้นมันขึ้นได้
อ่ะคือพ่อกำลังมาร์กหน้าอยู่
ตรงนั้นข้างบนการหลบเลย
น้องพร้อมเขาบอกว่า rookiethailand ตอนนี้ที่ปล่อยไปคืออะไร
ที่ปล่อยไปนะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดนะครับจาก Rookie Thailand นะครับก็คือ
ไปเรื่อยคือเธอไปเรื่อยไง
เอาเหรอ
เธอต้อง spoil ใบ้ใบ้เอาใบ้ใบ้คืออะไร
เป็น สิ่งที่ดูแล้วสดชื่นนะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่เอาไว้กดไลค์อย่างเดียวนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยแก เอาจริง
สามารถเอาไปแบบล้าง
อ่ะ
เดี๋ยวพอ
แค่นี้
ชกเหรอ
เข้าใจแล้วใช่ไหมว่า มันจะต้องแบบ ติดเทรนด์อันดับหนึ่งละ rookiethailand เนี่ย
มาดิ มาดิ
หรือว่าเหลือไว้ติดวันพรุ่งนี้
มาดิวะ ก็บอกไป
<laughs> เหลือไว้ติดวันพรุ่งนี้ก็ได้นะ วันนี้มาในธีมอันนี้ผ้าคลุม
เออ
พ่อหล่อโคตรใช่พรุ่งนี้มีงานเช้าอีกแล้วก็เลยจะต้องแบบว่า มักหน้ากันนิดนึงดูแลสุขภาพกันช่วงนี้แบบตื่นเช้าทำงานแบบต่อเนื่องมากก็เลยให้น้องๆดูแลสุขภาพผิวหน้ากันหน่อย หาทำเก่ง
เอากันดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวจะไปแล้วนะพรุ่งนี้รอติดตามนะพรุ่งนี้หลังจากไลฟ์สดของ Free Fire เดี๋ยวจะมีของ rookiethailand ประมาณช่วง
ไม่ไปละ
สัก3 ทุ่มไม่เกิน4 ทุ่มแหละน่าจะได้เห็น ว่าอะไรปล่อยมา อ่ะ ไปเจอกันใน Twitter ลุย #Rookiethailand วันนี้4แท็กแล้วนะพี่อัน <laughs> แกฉันสงสารไม่แต่คือจริงๆอ่ะวันนี้ไม่ได้อยากจะปั่นอะไรหรอกแต่แค่
โน
อยากให้รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีอะไร
น้องกิฟซี่ได้ไหม
เฮ้ยเธอ Project End of Love จะอยู่ในใจหนูตลอดไปเดี๋ยวไว้ Project End of Love ต้องไว้วันเสาร์ <laughs> อย่ามาแค่ตัวอย่างนะ <laughs> อ่ะโอเค ไปเจอกันในทวิตกับ #Rookiethailand
มาได้เวลาเริ่มคอนเทนต์
ต้องช่วยกันเพราะว่าพ่อสั่งแล้วอ่ะอีกรอบหนึ่ง พ่อเขาบอกให้สั่งอีกรอบหนึ่ง
อย่าพูดเยอะบอกแล้ว
แฮชแท็กอะไร
นี่นี่
ไม่อย่าไปบอกเขาดิ
พ่อต้องพูดเยอะหน่อย
rookiethailand ไง
<laughs> พ่อมักหน้าอยู่ rookiethailand ทำไมวอ
กรุบ
แค่นั้น
ใช่ใช่
กรุบเลย
กรุบเลย
อ่ะ วอบอกแล้ววอบอกแค่คำว่ากรุบ <laughs> พี่พร้อมตอนนี้เล่นเกมแล้วไปเจอกันใน Twitter นะฮะทุกคนกับ #Rookiethailand บอกเลยว่า มันคืออะไรอ่ะ ฉันก็ยังไม่รู้เลยอ่ะเอ้ย ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันฮะใน Twitter ดีกว่า #Rookiethailand